เลย อืมกลิ่นหอม เอาสิ ลอง อ้ายเย็น
เป็นไง
เสียบเนาะ
อ้าว
ให้จิเป่า ให้จิเป่าตัง
ชิมตำบักหุ่งเป่านะ โอ้ตลกเลย มันฮอดปานนั้นติ
มันลึ่ง มันลึ่งเด้ เดี๋ยวอีกได้นะ
โอ้ตายแล้วไทยเวียงสุเจ้า
จาง
ไทยเวียงชิมตำบักหุ่งเป่าเฮ้ย
ซ่อมอีกบ่
โอ้ตลกอ่ะ
เปรี้ยวบ่ ได้ ไม่หวาน อืมอีฟไม่กินไอ้นี่ บ๊ายบาย
ว้าวตำหลวงพระบางเอาไก่มาดูนะ
นี่ เคล็ดลับก็อยู่ใต้คอ
นี่ไก่เฮาพี่น้องนี่ นี่ มาบาทนี่แซ่บเลย ไปกินข้าวกันเฮา ไปได้แล้วสบายดีพ่อพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำครับผมวันนี้ก็กินส้มตำไก่ย่างนี่ไก่ย่างหาดาวเจ้านายซื้อมาให้นี่พี่น้องอุ้ยขอบคุณเจ้านายหลายๆเนาะซื้อไก่ย่างมาให้ เห็นเฮาซื้อสมซื้อเห็นเฮาอันอ่าซื้อไอ้มะละกอมา เจ้านายเลยว่ากินกับไก่ย่างเด้อนี่ซื้อไก่ย่างมาให้
ขาดอย่างเดียวตอนนี้
นี่ โอ้ยกำลังสิตำนี่พี่น้องโอ้
พี่อีฟทำเหมือนไอ้นั่นสิ
ตำหลวงพระบางมื้อนี้เฮา
ทำเหมือนในอะไรนะแม่ค้าที่ชำนาญมากอะที่แบบโอ้
อย่าทำเส้นมันน้อยติตำหลวงพระบางนะ
ไม่ก็นี่ไงก็ครึ่งเนี่ยเออ
เอาบ่
ก็โอ้บริกินดอกมันนี่เขาสิเถียงกันแนวนี้เขาสิตีกันก่อนแล้ว
โอ้
นิ้วโป้งหาย
นิ้วหายหมดอะ
อ่ะก็ลงมือเฮาตำส้มตำมัน
นี่ว่าอาหารลาวน่ากิน เยอะ
ใช่พอไหม
อ่ะลงมือแล้วเฮาบาน
ใช่ละอันน่ะอ๋ออยู่นี่
ของแซ่บเด้อ
แมนผงพิเศษ
ของพิเศษของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย โอ้มันก็หลายอยู่
อืม
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวพี่แอร์จะบอกว่าบ้าดคือใส่สุรสหลายแท้หนู
หอมแล้วหอมแล้ว
พี่อีฟ เนี่ยทำไงต่อ ฮะทิ้งเลย
ทิ้งไหมครับ
ปลาจันบอกเขามาวนค่ะเลย
ใส่บางเล่น
โอ้ยนิ้วหายหรือยัง
โอ้หอมมะนาวแล้ว
อย่างนี้นะ
อืม
ได้ปะ
ได้ได้อืม
แล้วต้องใส่หมวกด้วยแล้วค่ะ
วันนี้ตำหลวงพระบางพี่น้อง
เอาครีมตัวนั้นมันขึ้นไหม
ตำหลวงพระบางเด้อเส้นนี่เส้นใหญ่ๆไม่ใช่ตำหลวงพระบางอ่ะ
โอ้ยแกจะพูดอย่างนี้พี่อีฟพี่อีฟอยู่นั่นแหละ
นี่
ขูดมะละกอ
วิกลิ่นน่าอร่อย
เส้น ตำหลวงพระบางคิม
กลิ่นลาบตำเลยนะ
อ้าว
ไม่หนูจะพูดว่า อะไรนะ พี่ ตัวเผ็ดก็นู่น
ปลาร้า แม่บุญล้ำ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ขาประจำเฮา
แม่บุญล้ำ
มีเพลงไปร้องด้วยนะ
แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ แม่บุญล้ำเนี่ยอร่อยนะแล้วก็ไอ้นั่นก็อร่อยของ ของไอ้นั่น
คือหอมๆแหละแซ่บบ่ มันขาดพระเอกบ่ มันขาดยังตำให้พี่ก่อนก็ได้
หืมเอาลงทีเดียวเลย
ตำ บ่ได้บ่บ่เต็มครกบ่
เออเออ บ่เต็ม หนูสามารถทำได้
อ้าว
เชื่อสิ
ไปซั่น
เชื่อหนูสิ เอาลงข้างล่างดีกว่าป่ะ
เอ้าหนีเฮาซะแล้ว
ที่ไทยก็เรียกซุปหัวเหรอ
สุมหัวได้นางเบา
ครอบ สวม
โอ้น่ากินนะ
จอนมายุบใส่อีกสิ
จอนเอาลงมาด้วยจอน
เอามะละกอเนี่ยนะ
แมน
อืม
ไม่ใส่หลายเนี่ย
อายุก่อนสนะ เอาจะว่าสิใส่หลายแท้เออเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว่ามันมันล่นนะนะความหมายเห็นมันล่นนะ
โดยโดย
ต้องตำให้เละนะ
ฮะ
ต้องตำให้เละใช่ไหม
ให้มันเข้ากันก่อน
อืม น้ำลายไหลเลย
เอาพี่อีฟซิมสิ
ต้องเอาโยเกิร์ตมาใส่ด้วย
ฮะให้พี่อีฟแหละซิม มาเร็ว
ตำหลวงพระบาง
มาเร็วนี่มานั่งตรงหนูนี่ มานั่งกับนางนี่
มัน นั่งหลังนางเลย กลิ่นหอม
เอาสิลอง
เอาซิมดิกิม
เดี๋ยวเอาช้อนมาก่อน
อ้ายเย็น
เป็นไง
เสียบเนาะ
แซ่บบ่
เอาดึงขึ้นจ้ะ
เฮ้ย
มันสีนั่นให้
อ่านั่นก็ได้อ่ะ
นี่นี่
มันจิเป่า
<laughs>
มันจิเป่าแต่
ชิมตำบักหุ่งเป่านะ <laughs> โอ้ตลกเลย มันฮอดปานนั้นติ
มันนึ่งมันนึ่งเด้ เจ้าอีกได้นะ
โอ้ตายแล้วไทยเวียงซะเจ้า
จาง
ไทยเวียงชิมตำบักหุ่งเป่าเฮ้ย
ซ่อมอีกบ่
โอ้ตลกอ่ะ
เราพี่มาได้แล้ว ในเรื่องต้องใส่หรอกมันเปรี้ยวกว่า
นี่พี่น้องหน้าตามัน
ว่านั่งเติมปลาร้าได้บางทีนะอืม
เอาวะ ใส่ในนึงในหนึ่งในเดียว
แซ่บ
แซ่บมากพี่
พี่อีฟกินเปรี้ยวไหม
อร่อย
เจ้ากินเปรี้ยวบ่
ได้ ไม่หวาน
อืม
อืมพี่อีฟไม่กินอันนี้ บ๊ายบาย
ไหนเยอะแค่ไหน
อันนี้นะ
อย่าเป่าเด้อ
เอาแค่น้ำก็พอได้
อย่าเป่านะ ชิมส้มตำเป่า
เมื่อกี้เผลอไปเป่า
พอแหละ ใช้ขนาดจานเราอ่ะ
เป็นไง
จานนี้เนี่ยข้างหลังนะ
เอาให้พี่อีฟก่อน
เทหมดเลย จับครกจับครก
เออขวมซะละ
เออถ้าเป็นแผ่นแบบนี้ก็อร่อยดี
เออกรอบดีอะ
กรอบที่ว่าเราเอามาน็อกน้ำแข็งนะ
อุ้ย
พี่อีฟแหละแกล้งหนูอะ
อ๋อนี่ของพี่อีฟเหรอ
เออให้พี่อีฟก่อนพี่
หรือว่าของเรา
ว้าวน่ากินน่ากินถ่ายรูปเนี่ย โอเค
ปากแดงละกัน
เพราะว่าพี่ซินซิฟนะ
เออพอแล้ว แล้วแกะไก่ย่างก่อนพี่น้องเจ้านายซื้อไก่ย่างมาให้ กินกับส้มตำ โอ้
ไม่รู้สิ
นี่ไก่ย่างเฮา กินกับส้มตำโอ้หอม มื้อนี้ก็ตำหลวงพระบางเนาะปกติเฮาก็ตำแบบเหมือนบ้านๆเฮาแหละ แต่มื้อนี้ก็ ตำหลวงพระบาง นี่เจ้านายอยากกินตำหลวงพระบาง หมายถึงแบบว่าตำเส้นเหมือนหลวงพระบางนะพี่น้องแต่ว่ารสชาตินี่บ่ได้แม่นว่าแบบหลวงพระบางนะเฮาบ่ฮู้ว่ารสชาติจังไดบ่เคยกิน แต่ว่าตำเส้นได้เส้นจะใหญ่ไปสิแหละเส้น เออไก่ย่างเฮานี่ตอนนี้น้องครีมกำลังอ่าไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ ไทยเวียงไทยเวียงไทยเวียงไงซิมตำหุงเป่า <laughs> ตลกอะลี ไก่ย่างเฮา แซ่บๆมื้อนี้โอ้บ่ได้กินเกือบเป็นเดือนแล้วเนาะ
แม่
คิดว่า สองสาม อาทิตย์สิเป็นเดือนแล้วบ่ได้กิน อันนี้ตำเพิ่ม เพราะว่าครกมันน้อยโพดตำทีเดียวบ่ได้ต้องตำเพิ่มมาอีก
ลองชิมสิ
เอาชิม
ชอบหนูอ่ะ
อืมแซ่บแล้ว เออ ว้าวตำหลวงพระบางเอาไก่มาดูนะ
เคล็ดลับก็อยู่ใต้คอ
นี่ไก่เฮาพี่น้องนี่ นี่ มาบาทนี่แซ่บเลย ไปกินข้าวกันเฮา ไปได้แล้วไปกินข้าวบาทนี่พี่น้องมามาโอ้นี่ข้าวเหนียวมาแล้วนี่ อืมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนี่ อืม โอ
มา
้
แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นอ่ะ
เออถ้าพี่อีฟไม่เข้ามาหนูก็สับเป็นในนั่นแล้วนะ
มัน มันจะได้กรอบๆไง
โอ้ยพี่แอนถ่ายแล้วเหรอ
น่าจะนะ
หนูว่า
เอาน้ำจิ้มไปแล้ววะ
ไม่ หนูไม่กิน
เอา
น้ำบอกว่ากินกับตำบักหุ่งแล้วโลด
อืม
อุ้ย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 เท่าไหร่
ไม่มองอ๋อ
เอาบ่น้ำจิ้ม
อืม
เอาบ่
เนี่ยมีคนลาบหมู
เอาหมูมา
อืม มาสั่งไหม
อืม
ที่เข้าไปกินเดี๋ยวเราตามมาให้
เนาะ
อืม
ช่วงนึงกินดูเด้เลยพักไปก่อน
โอ้เขาจะเป็นห่วง อ้ากินส้มตำเขาจะ
อืม จนจนได้สัญญาแบบ
เป็นเจอร์
ทีมครกแตก
ตกใจเลย
มันไปปะทีนี่
อ่ามาเห็นมันแบบนั่นนะ
อืมไปให้พี่แอน
โมเมนต์เห็นมันเนี่ย
เผ็ดอยู่นะ
เผ็ดบ่
แซ่บได้
บ่เผ็ดแล้ววันนี้แหละกินข้าวเหนียว
แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บกว่าเขาสิบ่ตำให้กิน
แซ่บ
อืม เอาไปแล้วหน้าหน้าสดยังร้อนเลย
อะไรเนี่ย
เออสั่ง
หวด
หนวด
หวด
หวด
อืม
หนวดเข้า
อืม
อืม อร่อย
น้ำจิ้ม ร้านไก่ย่างใกล้ๆซะมันชื่อง่าย
เนาะ
อืม ข้าวเหนียว อืม ขอบคุณ
เด็ดกว่า
ไม่เท่าไหร่มาข้างหลังหน้าแดงแล้ว
อืม
อืม
อืมขนาดส้มตำแบบ
ไม่อร่อย <coughs>
ไปไปปิดคลิปแล้วบัดนี้ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
จนดื้อมา
สบายดี สวัสดีครับ